สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ สี่ธันวาคม สองห้าหกแปด มีเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังสองเรื่อง ฟังทางนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับเป็นข้อมูลจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ หรือว่าอย.นะครับ ก็เป็นข่าวของกระทรวงสาธารณสุข อย.แจ้งว่า สามโรคยอดฮิตในฤดูหนาว โรคที่หนึ่งโรคหวัด อาการจะมีไข้น้ำมูก การรักษารักษาตามอาการนะครับ อย.เขาบอกว่า ถ้ามีไข้ก็ให้ยาพาราเซตามอลรับประทานลดไข้นะครับ ถ้ามีน้ำมูกก็ให้ยาแก้แพ้คลอเฟนิรามีนนะครับ ส่วน โรคภูมิแพ้จะมีอาการคัดจมูกจามน้ำมูกไหล ไม่มีไข้นะครับ แต่ว่าคันตาตาแดงน้ำตาไหลมีผื่นคันตามตัว อันนี้การรักษารักษาตามอาการ ใช้ยาบรรเทาอาการ เช่นยาแก้แพ้ประมาณนี้นะครับ อีกโรคครับที่เป็นโรคยอดฮิตในฤดูหนาวในฤดูหนาวก็คือโรคต่อมทอนซิลอักเสบ จะมีการเจ็บคอมากกลืนอาหารลำบากมีไข้ปวดศีรษะ การรักษาให้การรักษาตามอาการ นะครับ ก็คือยาบรรเทาอาการเจ็บคอ ยาลด น้ำมูก เช่นคลอเฟนิรามีน ยาลดไข้เช่นพาราเซตามอลนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย.ก็แนะนำว่าไม่ควรซื้อยากินเอง ถ้าหากว่ามีอาการไม่สบาย ต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทุกครั้ง อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากอย.หรือว่าคณะกรรมการอาหารและยานะครับ อย.นะครับ ที่เพจข่าวของกระทรวงสาธารณสุข เขาแจ้งข่าวมาหลายวันแล้ว เราเพิ่งนำมาบอกมากล่าวพี่น้องว่าสามโรคยอดฮิตในฤดูหนาวจะมีโรคหวัด โรคภูมิแพ้ โรคต่อมทอนซิลอักเสบประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายโรคกว่านี้ครับ ติดเชื้อไวรัสต่างๆ ก็ค่อยๆติดตามข้อมูลข่าวสารไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมวันนี้ครับ อย่างไรก็ดีครับ การรักษาสุขภาพไม่ให้ติด ติดโรคหวัด ติดเชื้อไวรัสอะไรต่างๆนี่ก็ เป็นวิธีที่ง่ายกว่า เป็นวิธีที่ง่ายกว่าเมื่อป่วยแล้วไปรักษานะครับ ก็คือต้อง ออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วงนี้ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เวลาเข้าไปใน ชุมชนตรงที่มีคนมากนี่ ก็ป้องกันได้หลายโรคทีเดียวนะครับ ในเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจติดเชื้อไวรัสต่างๆนะครับ ก็ระมัดระวังกันนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งเล่าให้กับพี่น้องอสมค่ำคืนวันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ สี่ธันวาคมสองห้าหกแปด ต่อไปเป็นเรื่องที่สองครับ วันที่ สิบห้าธันวาคมรับค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ ยอดหักชกสอสมรอกรรมการชกสอสมประชุมกัน เก้าธันวาคมสองห้าหกแปด แต่เราไปดูในเว็บไซต์สมาคมชกสอสมแล้วมีรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายเนี่ยถ้าเขา ถ้าเขา หักสามสิบแปดสตางค์ต่อการช่วยเสียชีวิตหนึ่งรายเหมือนเดือนที่แล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายนี่ก็จะ หักวันที่สิบห้าประมาณนะครับอันนี้เป็นยอดการประมาณนะครับสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบสตางค์นะครับ ซึ่งรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตนี่ ดูได้ทางเว็บไซต์สมาคมชกสสมนะครับนะครับ อันนี้เราเข้าทางคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เข้าที่ Google Chrome ก็ทำคล้ายๆกันกับ ทำคล้ายๆกันกับในโทรศัพท์นะครับในโทรศัพท์นี่มันจะมี Google Chrome เหมือนกันก็กดที่ Google Chrome ให้มันเป็นกระพริบกระพริบนะครับก็พิมพ์คำว่าชกสสมเข้าไปนะครับ แล้วค่อยกดเข้าตามเว็บไซต์ นะครับอันนี้เราทำทางคอมพิวเตอร์ครับ ทำทางโทรศัพท์ก็คล้ายๆกันนี่นะครับ ทำทำทำทางโทรศัพท์เนี่ยก็หา Google Chrome แล้วก็กดให้เป็นกระพริบกระพริบแล้วพิมพ์คำว่าชกสเว้นวรรคอสมนะครับ นี่ถ้าเป็น ถ้าเป็นในโทรศัพท์พิมพ์แค่นี้แล้วก็ให้ไปกดค้นหา นะครับ แต่ถ้าทำทางคอมพิวเตอร์กด กดพิมพ์ใน Google Chrome เท่านี้นะครับแล้วก็กด Enter หน้าจอจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับในโทรศัพท์ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ กดชกสสมใน Google Chrome แล้วกดค้นหาก็จะมา หน้าจอเป็นแบบนี้ก็กดชกสจุดอสมแต่ในโทรศัพท์ชกสจุดอสมจะเป็นสีฟ้า ใน คอมพิวเตอร์จะเป็นสีม่วงแบบนี้ครับ ก็มือกดตรงนี้ครับถ้าเป็นในโทรศัพท์ถ้าทำทางคอมพิวเตอร์ก็เอาคลิกเมาส์คลิกตรงนี้ ก็เข้าเว็บไซต์ชกสสมนะครับ ดูในคอมพิวเตอร์มันจะจอใหญ่มากแต่ว่าในโทรศัพท์ก็จะเลื่อนหน้าจอขึ้นดู อันนี้ก็ ในเว็บไซต์ดูทางคอมพิวเตอร์ก็เลื่อนหน้าจอขึ้นดูนะครับ พอเห็นรายชื่อ รายชื่อผู้เสียชีวิตที่ที่จะจ่ายเงินนี่แหละครับ ในในโทรศัพท์มือถือก็มือไปกดที่ตัวหนังสือเลยแต่ถ้าในในคอมพิวเตอร์เขาใช้ใช้เมาส์คลิกนะครับก็คลิกตรงนี้ ก็จะเข้าไปรายชื่อผู้เสียชีวิตเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยแปด ก็เลื่อนหน้าจอขึ้นนะครับ ก็ดูได้ทีละร้อยรายชื่อ พอหมดหน้าหนึ่งก็กดหน้าสอง กดหน้าสองก็จะเห็นลำดับรายชื่อ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อยนะครับ กดหน้าสามหน้าสี่ไปเรื่อยก็จะเป็นลำดับสองร้อยหนึ่งถึงสามร้อยกดหน้า สี่ก็เป็นสามร้อยหนึ่งถึง สี่ร้อยอะไรประมาณนี้กดไปเรื่อยนะครับ จนไปถึงหน้าสุดท้ายครับหน้าสิบสอง ก็จะเห็นรายชื่อลำดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง จนรายชื่อลำดับสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็แสดงว่ารายชื่อที่สมาคมชกสสมได้รับจากทายาทผู้เสียชีวิต ส่งไปถึงสมาคม ในช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่สี่ธันวาคมเขาบันทึกข้อมูลลงในเว็บไซต์แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนะครับ เมื่อมีรายชื่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนี่ถ้าคูณ สามสิบแปด สตางค์หารด้วยร้อยหรือว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ คูณจุดสามแปด ยอดที่จะหัก สิบห้า ธันวาประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์นะครับ แต่ว่ายอดนี้ต้องรอการรับรองประชุมโดยกรรมการสมาคมในวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ก่อน จึงจะเป็นยอดจริง แต่ยอดที่เรานำมาเล่ามากล่าวให้ฟังวันนี้เป็นยอดประมาณการให้ดูนะครับ ว่าเดือนนี้จะหักประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์ช่วยผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายครับ สองเรื่องอสมสี่ธันวาคม สองห้าหกแปด ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ